กลับมาพบกันในช่วงรู้รอบบ้านมีคำตอบนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็มีคำถามนะครับ ช่องทางที่ท่านสามารถฝากคำถามได้นะครับแน่นอนครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก ดอท เน็ต นะครับหรือว่าเป็น ไลน์ครับ ไลน์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับที่ฝากคำถามแล้วก็จะมีส่งกันได้คือ ไลน์ ไอ ดี แอด ใส่เครื่องหมายแอดด้วยนะครับ แอด สัญชัย เอส ยู เอ็น ซี เอช เอ ไอ นะครับท่านส่งคำถามกันเข้ามาได้เช่นเดียวกับวันนี้ครับมีคำถามในช่วงนี้ที่มีคำถามแล้วก็ส่งรูปภาพมาให้ผมดูนะครับว่าวันนี้ที่บ้านนั้นนะครับบ้านมีอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับอุปกรณ์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นนะครับไปใช้ในส่วนของเขาเรียกว่าตู้ควบคุมไฟหรือแผงไฟหรือสวิตช์ไฟเดิมนั้นนะครับเป็นแบบเก่านะครับแล้วปัจจุบันนะครับอุปกรณ์บางอย่างก็ใช้ไม่ได้แล้วมีข้อสงสัยว่าจะอันตรายหรือไม่แล้วถ้าเกิดต้องการที่จะเปลี่ยนตู้ควบคุมไฟหรือแผงไฟใหม่นั้นจะทำได้หรือเปล่านะครับนี่คือคำถามที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่วันนี้ครับ รู้รอบบ้านมีคำตอบนะครับผมมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาตอบคำถามนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้ากันแน่นอนนะครับไปพบกับแขกรับเชิญของเราที่จะมาตอบกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคุณทวีนะครับก่อนที่จะไปตอบคุณทวีแนะนำตัวสักนิดนึงเป็นใครมาจากไหนอย่างไรที่จะมาตอบคำถามนี้ครับ
สวัสดีครับ ครับ ก็ผมทวีอนันต์รักษ์นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทชไนเดอร์นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็จะมีคำตอบสำหรับเกี่ยวกับคำถามที่ถามมาครับ
ครับ ครับผม
จากคำจากรูปและคำถามนะครับ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับการเปลี่ยนหรือคำแนะนำเกี่ยวกับตู้หรือแผงไฟต้องทำยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ก็ขอแนะนำง่ายๆนะครับ จากที่เห็นสภาพเนี่ยค่อนข้างเก่า
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็มีชำรุดบางส่วนแล้ว
ครับ
เราอยากแนะนำให้เปลี่ยนทั้งแผงเลยเป็นตู้รุ่นใหม่นะครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
เป็นตู้รุ่นนี้
เป็นตู้รุ่นนี้
นะครับซึ่งตู้รุ่นนี้เป็นเรียกว่าตู้รุ่น
นะครับ ครับ
split bus นะครับจะมีตัวกันดูดตัวนี้แถมมาให้ในตู้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพียงแต่ว่า ท่านก็เอาไปใช้แล้วก็ต่อพวกวงจรที่ป้องกันกันดูดมาสั่งมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนที่ไม่จำเป็นต้องมีกันดูดก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
เช่นอะไร เช่นแสงสว่าง เช่นแอร์ฝั่ง
แสงสว่างแอร์อยู่ด้านนี้
อยู่ด้านนี้ครับผม
ครับ
ส่วน
ชุดที่กันดูด
ชุดที่อยู่กันดูดก็มาอยู่ฝั่งขวานะครับ
ครับ
ก็จะเป็นพวกปลั๊กไฟนะครับ
ครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็วงจรพวกไฟภายนอกอาคารพวกนี้ครับ
ครับ ครับผมนะครับ
ก็สามารถใช้ตู้ตัวนี้
ครับ
ไปติดตั้งภายในบ้านท่าน
คือติดตั้งแทนได้เลยสามารถถอดอุปกรณ์ทั้งหมดออก
ติดตั้งแทนได้เลย ใช่ครับ
แล้วก็ใช้สายเมนจากไฟฟ้านะครับมาเข้าที่ตู้ตู้สวิตช์
มาเข้าเถอะ
split bar
ใช่ครับ
นะครับเป็นของผลิตภัณฑ์จากชไนเดอร์นะครับเป็นตู้ split bar นั่นหมายถึงว่าสามารถที่จะใช้แทนตู้ ตัวเก่าได้
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านที่มีข้อสงสัยนะครับคำถามแบบนี้มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับวันนี้นะครับคุณทวีมาให้คำตอบว่าสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับก็ในส่วนของคำถามที่ท่านถามกันเข้ามานะครับนี่แหละครับคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านถ้ามีคำถามนะครับก็สามารถฝากคำถามกันเข้ามาได้ในรายการของเรานะครับท่านสามารถฝากคำถามได้ในรายการรู้รอบบ้านนะครับช่วงรู้รอบบ้านมีคำตอบที่
ครับ
ไลน์ ไอ ดี แอทสัญชัยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยต่างๆก็สามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้นะครับมีคำถามมีข้อสงสัยมีคำตอบมาในช่องทางนี้นะครับแต่วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ติดตามรายการรู้รอบบ้านทาง Nation ที วี ครับติดตามกันเป็นประจำนะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับบ้านเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการก่อสร้างก็จะมีให้ทุกท่านได้ติดตามกันครับเอาเป็นว่าวันนี้ ผมต้องขอบคุณคุณทวีเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาให้คำตอบกันในวันนี้แล้วเราสองคนก็ลาไปพร้อมกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ